เนี่ยค่ะ เอฟ ซี คือน้องจะไม่แทบจะไม่นอนนะคะ เขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย เหมือนกับว่าเขาคงจะคัน แล้วก็เจ็บแผล เพราะว่าหนอนมันยุบยิบยุบยิบอยู่ข้างในหนอนมันคงชอนชัยแผลเขาอะค่ะ เลยทำให้น้องแบบเนี้ยค่ะลักษณะอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย คือเนี่ยค่ะ เขาเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนแรก แม่เข้าใจว่าน้องอือไม่ออก แม่ก็เลยยกหางน้องดู ว่าเออทำไมน้องอือไม่ออกหรือเปล่า เห็นนั่งยองๆอย่างนี้ตั้งนาน พอยกหางดูก็เลยถึงได้รู้ว่าเป็นหนอนเต็มไปหมดเลยที่ อ่า อวัยวะเพศของเขา คือเบื้องต้นเนี่ย แม่ได้ล้างแผลด้วยน้ำเกลือนะคะ นะคะ ล้างแผลด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ คีบหนอนบางส่วนออกที่คีบได้นะคะ แล้วก็ใส่ยาตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นยา อ่า อะไรอ่ะ ยา อะไรนะ อากาซีดีน กาซีดีน ซึ่งได้มีท่านผู้ใจบุญเมตตาส่งมาให้เจ้าเตี้ยนะคะ สองขวด ก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ใจบุญนะคะ แม่ก็ได้เอาใส่ให้น้อง แล้วก็ได้เผื่อแผ่มาถึงน้องแมวด้วย ก็แล้วก็ให้กิน อ่า เขาเรียกยาเสริมภูมิ ยาฆ่าเชื้อ ในเบื้องต้นนะคะ เท่าที่แม่พอจะทำได้นะคะ เพราะว่าคือเอาตรงๆตอนนี้เด็กในบ้านแม่ไม่มีใครป่วยไง ไม่ ไม่มีใครเป็นอะไร มันก็จะมีแต่ยาของน้องกะเพรา ทำให้ยาตัวอื่นไม่มี มันก็มีแค่นี้ค่ะ มียาเสริมภูมิ แล้วก็ยาแก้ไข้ แก้ปวด ซึ่งยาตัวอื่นมันไม่มีไง แม่ก็ช่วยเขาได้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะคะ นะคะ ลักษณะเขาจะอย่างเงี้ย สักพักก็จะลุกขึ้นนั่งยอง นั่งยองแล้วก็จะอยู่แบบเนี้ย ทรมานใจอะกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้านะ แล้วพรุ่งนี้เป็นเวรกรรมวันอาทิตย์อีกคลินิกปิดค่ะ เพราะที่สตูลก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะคะ สตูลจะมีแค่คลินิกไม่มีโรงพยาบาลสัตว์ ก็คงไม่พ้นต้องไปหาดใหญ่อะค่ะ เพราะหาดใหญ่ก็เป็น เป็นโรงพยาบาลนะคะ เขาไม่ได้แบบที่นี่ แล้วหาดใหญ่กับบ้านแม่น่ะ เป็นร้อยกิโล ก็คงต้องพาน้องไปอะค่ะ คือรอวันจันทร์ไม่ไหว สงสารนะสภาพนี้ นะคะ อ่า เห็นไหม สักพักก็จะอย่างนี้ต่อ เนี่ยค่ะ เป็นอยู่อย่างเงี้ย อยากให้เช้าเร็วๆมากเลยอะ แล้วดูแต่สภาพนั้น ทั้งอึทั้งอะไรเป็นก้อนติดอยู่เต็มไปหมดเลย เฮ้ย รักษาน้องให้เสร็จวันที่แม่พาน้องไปคืนหลวงพ่อ แม่จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ ว่าเออ น้องเป็นแมวหลวงพ่อจริงๆเนาะ ไม่ใช่แมวจากที่อื่นอะไรแบบนี้นะคะ อยากให้เช้าเร็วๆ สงสารนี่ แม่ก็หลับไม่สนิทอีกถ้าเป็นอย่างนี้ คือเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วไง แล้วพอมีแมวป่วยแบบเนี้ยเรา เรากังวลใจอะ แล้วแม่ก็คิดว่าทุกๆคนก็คงเป็นเหมือนแม่อะไรใช่ไหมกับคนที่แบบเลี้ยงลูกๆสี่ขาเนี่ยมันมันจะความรู้สึกเหมือนเหมือนกันไงเวลาลูกไม่สบายเนี่ย ลูกคนยังพอได้แบบนั้นมันพูดได้ใช่ไหมว่าเออเจ็บตรงไหนอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้มันมันพูดไม่ได้อะ เฮ้ย เครียดไหนจะเจ้าเตี้ยอีก